สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมของเซ็ตนะครับ ประจำสัปดาห์วันที่ เอ่อ เก้า สิงหาคมนะครับ ก็วันนี้มาดูภาพรวมปลายสัปดาห์นะครับ หลังจากที่ตลาดปิดไปแล้วนะครับ ก็เซ็ตเนี่ยภาพรวมระยะยาวเนี่ยยังคงอยู่ใน ที่คาดการไว้นะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสัปดาห์เนี้ยนะครับ ก็ราคาค่อนข้างสวิงอยู่ในกรอบแคบๆนะครับสวิงแล้วก็ไม่ไปไหนด้วยนะครับสวิงกันอยู่ที่ จุด จุด swing high เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก นะครับ แล้วก็ swing low อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด นะครับ ก็ gap swing เนี่ยมันอยู่ในประมาณ ยี่สิบ สามสิบ กว่าจุดเองนะครับผมประมาณ สามสิบ กว่าจุดนะฮะแล้วก็ราคาเปิดกับราคาปิดเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากเลยครับ เปิดตลาดมาวันจันทร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ก่อนที่จะ ปิดไป คือ ต่างกันหลักทศนิยมอะเปิดมา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่จุดสี่หก จุดนะฮะ ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ จุด นะครับ ปิดต่ำกว่าประมาณ ศูนย์ จุดศูนย์หก นะฮะ ก็ คือตลาดอยู่ในช่วงพักตัวนะฮะ ที่มีโอกาสที่จะลงไปต่อได้นะครับ เนื่องจากว่า retracement ของมันเนี่ย ตั้งแต่ลงมาช่วงนี้แล้ว rebound เนี่ย retracement ของมันอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ โอกาสที่จะลงต่อมันมีอยู่นะครับ ซึ่งแต่ว่ามันมีแนวรับร่วมเข้ามาอยู่เนี่ยในช่วง แนวรับร่วมเข้ามาอยู่ในช่วง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า จุดนะครับ โดยที่ มีเป้าอิงจาก Fibo เนี่ย เป้าจาก Fibo เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ใช้ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยเพราะว่ามันอยู่ในโซนแนวรับพอดีนะครับ ก็แปลว่าจุดนี้มีนัยยะสำคัญในกรณีที่ราคามันเบรกลงมาเนี่ยจุดนี้น่าจะมี การพักตัวของราคาที่จุดนี้ได้นะครับผม ก็ซึ่งตอนนี้ราคามันพักตัวเนี่ยเริ่มพักตัวออกข้างแต่ว่ายังมีโอกาสที่จะลงปรับตัวลงมาได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการพักตัวที่ ยังไม่ทำยังไม่มีการทำไฮขึ้นไปนะฮะ ส่วนในกรณีที่ราคามันจะเบรกขึ้นมาทดสอบแนวโซนแนวต้านร่วมนะครับแถวๆ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดเนี่ย ราคาจะต้องมีการเบรก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เอ้ย หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นไปก่อนนะครับ ก็คือเบรก เบรกกรอบ sideway ตรงนี้ขึ้นไปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองไปดูระยะสั้นเนี่ยน่าจะเห็นชัดๆหน่อยนะฮะ เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ย ราคาเนี่ยมันมีการ sideway นะครับ sideway อยู่ในกรอบเนี่ยแล้วก็ เอ่อเป็นการ sideway down อ่ะนะฮะจะเห็นได้ว่ามันมันทำจุดต่ำสุดเนี่ยไอ้จุดสูงสุดเนี่ยค่อยๆต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะเบรกค่อนข้างมากกว่านะครับ คือกรอบแนวรับตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม ก็ ถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยมีโอกาสนะฮะหลุด หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบโซนแนวรับร่วมสีเขียวๆตรงนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า จุดนะครับ โดยที่มีจุด อ้างอิงนะฮะจาก Fibo เนี่ยเป็นแนวรับร่วมอยู่แถวแถว หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุดนะครับ ประมาณนี้นะครับภาพรวมของเซ็ตนะฮะก็แนวโน้มยังมีโอกาสที่จะพักตัวแล้วลงต่อได้อยู่นะครับผม ก็ คือต้องรอดูนะครับ ส่วนจากส่วน upside ด้านบนเนี่ยยังยังไง ต้องให้มันเบรก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ไปก่อนนะฮะค่อยมาว่ากันนะฮะถ้าตราบใดยังไม่เบรก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ไปก็มีโอกาสลงต่อได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวลองไปดู SET ห้าสิบ ดูบ้างนะครับ ว่าตัวเลขจะเป็นยังไงนะครับ ก็ SET ห้าสิบ เนี่ยก็ คราวที่แล้วที่มันที่ผมบอกไว้ว่ามันหลุดไปเนี่ย มีโอกาสที่จะดูแล้วมีโอกาสที่จะ ลงไปได้มากกว่านะฮะแต่ว่าเนี่ย ถ้าไปดูในระยะสั้นเนี่ยตอนแรกมันหลุดไปแล้วก็rebound มาตรงนี้อาจจะดูเป็นเป็นเป็น false break false break ในระยะสั้นนะฮะแต่ว่า มันก็กลับลงมาเนี่ยนะฮะมีการ pull back กลับลงมาแปลว่าตรงนี้อาจจะ อาจจะ อาจจะมีโอกาสที่จะลงมาโซนแนวรับได้ได้ได้ไวกว่าเซตนะครับแต่จริงๆมันไปล้อๆกันนะเนาะ ก็โซนแนวรับนะครับอยู่แถวๆแปดร้อยยี่สิบเจ็ด จุดถึง เจ็ดร้อยหกสิบ จุดนะครับ เป็นส่วนของโซนแนวรับร่วมนะครับ ส่วน จุดที่มีนัยยะร่วมอิงจาก Fibo เนี่ยอยู่แถวๆเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ ถ้ากรณีที่มันปรับตัวลงมาต่อคิดว่าน่าจะมาหยุดพักตัวแถวๆนี้นะครับผมดูแล้วมันมีนัยยะนะฮะ ก็ส่วน upside ด้านบนนะครับ จะขึ้นไปทดสอบแนวรับแนวต้านร่วมที่แถวๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก หนึ่งพันสี่สิบหก จุดถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า จุดเนี่ยราคาจะต้องเบรก กรอบแนวต้านที่มันพักตัวเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ ขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าตราบใดที่มันยังเบรก เก้าร้อยแปดสิบ ไปไม่ได้เนี่ย ก็ยังไม่คุยกันในเรื่องของการปรับตัวขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็ยังมีโอกาสที่จะพักตัวออกข้างและปรับตัวลงได้ต่อมากกว่าอยู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับในส่วนของเซ็ตแล้วก็ SET ห้าสิบ นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวค่อยมารอดูตลาดในสัปดาห์หน้าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเราเจอกันสัปดาห์หน้าครับ
It's caught in the crossfire.